พี่เนยเชื่อหรือเปล่าว่าหนูอ่ะเป็นคนชอบกินลิป
คำถามคือพี่เถียงพ่อจริงเปล่า ไม่อันตรายนะคะ แต่ว่ารู้สึก
ไม่ได้
มัน อูบิกโซอูบิกโซอูบิกโซ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงต่อดีตอนนี้
ตอนนี้
ไม่พูดเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้พวกเราอยู่ในรายการ
The Sky X BNK
เย
เย้
้
เนยค่ะ
นิกกี้ครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกันค่ะ นั่นก็คือเกม เล่าเรื่องยังไงให้เพื่อนจับไม่ได้ เอ๊ะ ก็คือจะ
จริงหรือหลอกเออจริงหรือหลอก
ต้องแบบเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งมาใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องให้เพื่อนทายว่าเรื่องที่เราเล่ามาจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ย ก็ต้องให้เพื่อนจับไม่ได้นั่นแหละว่า
สมมุติเราเล่าเรื่องหลอกไปแล้วเขาจับได้ว่าเราหลอกเราก็
แพ้ก็ต้องโดนทำโทษ
แพ้แล้วก็โดนลงโทษ
เอาจริงๆเนี่ยเป็นคนที่โกหกไม่ค่อยเนียน
เหมือนกัน
<laughs> ตอนเล่นแบบว่าตอนเล่น spy
เออตอนเล่นเราตอนเราเล่น spy กันก็คือแบบพี่เนยจะช่วงแรกๆอ่ะพี่เนยยังแบบว่ายังไม่รู้ทางว่าต้องโกหกยังไงแล้วพี่เนยก็แบบเออถามพี่มาเลยพี่เป็นนี่แหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ ใช่ ครั้งแรกเลย พี่ยอมแพ้เลยพอเปิดมาตัวเองเป็น spy พี่หนูทำไม่ได้ <laughs> คือยังไม่ทันเฉลยเลย พี่หนูทำไม่ได้แล้วไม่เอา
เออ แต่ว่าพอเล่น spy ไปเรื่อยๆพี่เนยเริ่มมี skill นะ
เอ้ย ใช่แต่มีอันนึงโกรธมากไม่ได้โกรธแต่ว่าแบบ
โกรธมาก
<laughs> อันนี้มาเล่นกับฟอน ฟอนนั่งอยู่ใช่ปะแล้วก็แบบว่า
อืม
คิดว่าฟอนต์ไม่ได้เป็น spy แน่ๆ แล้วก็ฟอนต์พี่จะเลือกใครดีนะฟอนต์
อืม แล้วแบบเอาโทรศัพท์ไปให้เขาดูแบบเอาเลือกใครดีเลือกใครดี
ใช่ ฟอนต์บอกเลือกคนนี้เลยพี่ ปรากฏฟอนต์เป็น spy <laughs> หนูไปปรึกษาฟอนต์
คือพี่เชื่อใจพี่ฟนเต็มที่
ใช่ แล้วหลังจากนั้นพี่จะไม่เชื่อใจฟอนต์อีกเลย หลังจากนั้นฟอนต์ก็ฟอร์มตกมาเลย
<laughs> จริงแล้วพี่เนยก็แบบว่าขึ้นไปเลย
<laughs> ใช่ และบทลงโทษของเราในวันนี้คือ แทมแทมแทม
แทมแท
แทมแทมแทมแท
มแทมแทมแท
มเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ
กล้ามเนื้อ
ไม่อันตรายนะคะ แต่ว่ารู้สึก
รู้สึกแบบ
ใช่
เหมือนเล่น popping ตลอดเวลาปึ้ง
ก็คือ ร้องแบบอาจจะร้องดังหน่อยเพื่อการแสดงขำๆแต่ไม่รู้สึก
ขำๆเนาะ
<laughs> เดี๋ยวรอดู ชนะเริ่มหลัง
ชนะ โอเค
โอเคเอายิง
เอายิงชุบ
อืม
ดูเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือหนูอ่ะเวลาแต่งหน้าหนูเป็นคนที่ชอบกินลิปมาก
กินลิปอะ
ใช่กินลิปแบบว่า สมมติแบบว่ามันเป็นแบบติ้นอะ
อ่า
แล้วก็ ลงไป
เฮ้ย
<laughs> เพราะมันมีความรู้สึกว่าลิปมันอร่อยมากๆเลยอะคือหนูมีลิปอันนึงที่แบบว่าอร่อยมากแล้วแบบว่าคือทาไปอะคนอื่นอย่างเช่นแบบตอนการแสดงถือไมค์อย่างเงี้ยเออมันอาจจะเช็ดไปเองแล้วมันจะจางไปเองแต่เปล่าหนูกินลิป
โอ้ my เรื่องแปลกแต่จริง
แปลกๆปะ <laughs> แต่ว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยจริงๆพี่ต้องลองเดี๋ยวหนูให้มันอยู่ในกระเป๋า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บไว้กินเลย
ไม่รู้แต่ว่ามันแบบว่ามันมีความรู้สึกว่าลิปทุกอันมันมีรสชาติอะ
อร่อยเหมือนกันไหมทุกลิปหรือว่ามีลิปที่ชอบ
มันมีลิปที่ชอบแล้วมันมีแบบมัน ไม่รู้ว่ามันมีรสชาติแบบเหมือนของกิน อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า เราก็กินมัน <laughs> มันของกินเลยทั้งที่มันก็ไม่ดีนะแต่ว่าเราชอบกิน
กิน อ๋อ
คำถามคือพี่เนยเชื่อหรือเปล่าว่าหนูอ่ะเป็นคนชอบกินลิป
ทำไมเขียนนานจัง หรือเติมไม่ไปข้างหน้าดิ นี่หลอกเหรอ่ะ ตีนะ ว้า
อันนี้คือหนูโดนปะ
นิกกี้ หนูโดนอะไร ประสบการณ์พี่อะ
ทำไมอ่ะ อ่ะคือหนูเล่าก่อน
อ่ะ
คือหนูเป็นคนชอบกินลิปแต่ว่าบางลิปแต่ว่ามันจะมีอันนึงที่มันเป็นแบบว่ารสโคลาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่งแบบเอาเข้าไปจริงๆแล้วมันก็เป็นโคลาจริงๆแต่ว่ามันก็ยังมีความลิปอยู่นะซึ่งมันก็เป็นสารเคมี <laughs> แต่ก็ชอบกิน
แล้วมันก็เป็นโคล่าจริงๆเหรอ แต่ก็ชอบ
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง
แต่พี่รู้สึกว่านิกกี้ต้องเป็นอะไรที่แบบแปลกๆอะเริ่มมาแบบต้องเลือกพีคๆกันน่าจะจริงอะสำหรับพี่
มันต้องติดตรงไหน
ไปที่หน้าเลยไหม
มันต้องติดตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ตรงไหนก็ได้ตรงแขน
กรี๊ด <laughs> ครับ ฝ่ามือเลยแม่หลังมือกรี๊ด
อืม
อ่ะ
อ๋อนี่คือแก๊กแล้ว
ไปทั้งตัว
กลัวกลัวเองอะกลัว
พี่ ยังไม่ถึงสี เฮ้ยลองถึงสีเลย
เอ้ยเอาจริงเหรอเนยเอาแล้วนะ ไม่ คือคนหมุนน่ะก็กลัว
คือมันไม่ได้เหมือนเครื่องช็อตขนาดนั้นแต่มันเหมือนแบบ
มันแบบอย่างเงี้ย
เออมันแบบ
โอเค
นี่แหละ
พี่อะไปถ่ายงานแกร็บใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นสถานที่แบบข้างนอกอะมันเป็นออฟฟิศแล้วมันก็เป็นห้องเยอะๆอะเป็นทางแบบเยอะมากมันไม่ได้เป็นแบบออฟฟิศธรรมดาสำหรับพี่อะทางมันคดเคี้ยวแล้วพี่ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วพี่ก็ลืมเอาโทรศัพท์ไปแล้วพี่เป็นคนมีปัญหาในการจำทาง
เหมือนหนูเลยอะ
เออคือแบบจำทางไม่ได้ว่าเคยเดินมาตรงไหนอะแล้วปรากฏว่าตอนนั้นนะพี่ก็ไปคนเดียวใช่ป่ะพี่เออาหรือว่าคนอื่นก็คืออยู่ในห้องถ่ายอีกอันนึงพี่ก็เปลี่ยนอยู่คนเดียวปรากฏว่าพี่เดินออกมาแล้วพี่จำทางกลับหาห้องไม่เจอว่าพี่ต้องไปห้องไหนพี่ก็เลย
ยังไม่ ก็คือ AR ก็คือคนนั้นเหรอ พี่จริงเหรอ
ได้แล้วพี่ก็ คือพี่ก็รออยู่ในห้องน้ำไว้แล้วก็ไม่มีใครมาสักทีเพราะพี่ไม่มีโทรศัพท์พี่ก็โทรหาใครไม่ได้แล้วก็เรียกใครไม่ได้พี่ลองเดินประมาณ2-3 รอบอะพี่ก็ไม่เจอห้องนั้นเลย <laughs> พี่ก็เลยเดินกลับมาที่ห้องน้ำแล้วพี่ก็รอนานมากพี่ก็เลยร้องไห้
อุ้ย
คำถามคือที่พี่เล่ามาทั้งหมดอะจริงปะ
แต่พี่เนยดูเป็นคนร้องไห้ง่ายอ่ะเอ๊ะหรือพี่เนยหลอกหนูอ่ะ
บ้า พี่อาจจะเข้มแข็งมาตอนนั้นก็ได้
จริงเหรอพี่เนย <laughs> มันมางงตอนที่แบบพี่ร้องไห้อะเนี่ยแหละ
เศร้านะเว้ย หนึ่งสองสาม
เตาถูกพี่เนยไม่ร้องไห้
ใช่ พี่ไม่ร้องไห้แต่พี่ก็ยืนรออยู่ในห้องน้ำจนเขาเดินมาเอง
อะไรอ่ะหนูขึ้นแบบเชื่อมาทั้งเรื่องเลยนะยังไม่ต้องร้องไห้แล้วแบบพี่เนยร้องไห้พอหาโทรศัพท์ไม่เจอแล้วหาห้องไม่เจอ
เพราะว่าพี่เป็นคนร้องไห้ง่ายด้วยแหละมันก็เลยแบบยาก
ใช่ โดนอีกแล้วเหรอ
ใช่ พอไหมคะ
ไม่พอ
หรือว่าให้พี่ทีมงานโดนแทนสักคนหนึ่ง
ดูอันนั้นน่าสนใจอันนั้นน่าสนใจ
<laughs> น่าสนใจ มา
โอ้ยตรงนี้เลย
<laughs> ไกล
โอ้ยตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละ
โอ้โห
มา ร้องเพลงไปก็ได้นะจะได้ไม่กลัว
เพลงอะไรดีความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา
ต้องเกิดหยดเหงื่อจึงได้มาใช่ไหม ค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้
ปล่อยไปดอกไม่ถึงมาไม่ถึงมาไม่ถึงมา ลมหายใจเข้า
เฮ้ยไม่เห็นรู้สึกเลยไม่เห็นรู้สึกเลยค่ะ
ปิดก่อนเลย เมื่อกี้ป.2 ป.3อันนี้ย้อนไปอ.2เลยอนุบาล
โหจำได้ด้วยเหรอ
จำไม่ได้แต่ว่าอันนี้แม่แบบเล่ามาแล้วแบบจำมาอีกที ก็คือตอนช่วงประมาณแบบอนุบาลสองอ่ะเด็กแต่ละคนเขาเริ่มจะแบบไม่กินขวดนมกันแล้วไม่ดูดขวดนมกันแล้วเขาเริ่มแบบจะกินนมกล่องกันแล้วอะไรเงี้ยแต่หนูอ่ะเป็นคนที่ติดขวดนมมากๆแล้วแบบไม่เอาไม่อยากขาดขวดนมอะไรเงี้ยแม่อะไรเงี้ยจนแม่แบบว่านิกกี้มันไม่ได้นะลูกอะไรเงี้ยต้องแบบกินนมกล่องได้แล้วอะไรอย่างงี้
อืมเมื่อนี้ก็เป็นหลายคน
อืมใช่แล้วทีนี้ ด้วยความที่แบบมันติดเกินไปแม่ก็เลยเอาอะขวดนมไปซ่อน แล้วก็บอกว่าขวดนมนั้นน่ะมันขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะลูกมันไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วหนูก็เลยกินนมกล่องได้เลย
เฮ้ยเขาคือขวดนมขึ้นสวรรค์แล้วกินนมกล่องได้เลยเหรอ
ใช่
ขอมองตาหน่อย
คำถามคือ พี่เนยเชื่อหนูหรือเปล่าว่าหนูเป็นคนติดขวดนม
อ่า
อนุบาลสองอ่ะ
ไม่อยากโดนอ่ะ
ไม่
อนุบาลสองเหรอ
เปิดแล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ตีขวดนมหรอก
อะไรอ่ะ
เพราะว่าคำถามอ่ะมันเหมือนกับพอนิกกี้ถามมาว่าเชื่อไหมว่าติดขวดนมอ่ะมันเลยดูเป็นแบบ เอ๊ะ
อะไรอ่ะ แม่เล่าว่าตอนเด็กๆหนูอ่ะเป็นคนที่แบบยังไงก็ได้
อ่ะ
พอบอกว่าเออห้ามกินขวดนมแล้วนะก็ไปกิน
ก็ไม่กิน
ก็ไม่กิน
โอ้ย
แต่ว่าเรื่องติดขวดนมเป็นเรื่องของพี่สาวหนู
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มาตอนนี้แหละนิกกี้ขึ้นสวรรค์นะ มา ขายข้างไหมเดี๋ยวขายไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเลยเหรอ
เดี๋ยวมันโดนกระตุ้นไม่เท่ากันเดี๋ยวน้องน้อยใจ
โอ้ย โอ้ย
มา Twinkle Twinkle
Go twinkle
เฮ้ยเฮ้ยมีความต้านทานแล้ว วันนี้เบอร์จะ5แล้วนะเนี่ย
ลง
สี่
โอเค
เฮ้ยแสดงว่าเครื่องมันช้า
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder
โอเค เอาเรื่องนี้พี่ ไม่กินผักใช่ปะ
อืม
แล้วพี่ก็เลยแต่พ่อพี่อะก็บอกว่าเนี่ยตอนอายุเท่าเนี้ยพ่อก็ไม่กินผัก ใช่
ทำไมอ่ะ
บอกพ่อก็ไม่กินผักเหมือนกันแต่ว่าพอโตขึ้นพ่อก็กินได้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เลย เถียงพ่อกลับไปว่าอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวหนูก็รออายุเท่าพ่อก่อนละกันแล้วหนูค่อยกินผัก คำถามคือพี่เถียงพ่อจริงเปล่า พี่เป็นคนเถียงพ่อไหมนิกกี้ว่า
เถียงพ่อ มันยากอ่ะอันนี้ยากอ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะ
เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
หนึ่งสองสาม ว้าว
Yes
ไหนบอกว่าไม่เชื่อไง
หนูแกง
พี่ดูเป็นคนเถียงพ่อเหรอคะนิกกี้
เปล่านะ แต่หนูว่าต้องมีแบบบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
เรียนร้องต่อนะพี่เนย
มา พี่อดทนสูงพี่มีความอดทน
ตรงไหน อืม เปะ มาแล้ว เอาเลยนะ ร้องเพลงไหนไหมพี่เนย
ไม่สวดมนต์อยู่
พุทธังสรณังคัจฉามิ มันงอ เฮ้ยมันไปเอง สองเองนะพี่เนย
ดูความแรงของมันดีดูเปล่า มัน น้องไม่ไห
อย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งมา นิ้วไปเอง นิ้วมันไป ทำไมต้องอย่างนี้
มันไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมอ่ะเอาเราสนุกแหละ
อันนี้เรื่องสุดท้ายแล้วปะ
ใช่ค่ะ
โอเค มันก็ไม่ได้เชิงว่าพีคมากนะ อันนี้ย้อนไปตอนที่เข้าวงใหม่ๆเข้า BNK ใหม่ๆก็คือหนูเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นช่วงแรกๆแล้วแบบด้วยความตอนนั้นยังผิวหน้าดีมาก
อืม อืม
เคยไม่แต่งหน้าขึ้นแสดงตอนนั้นน่ะหนูมาช้า แล้วทีนี้แบบเหลือเวลาแค่เปลี่ยนชุดแล้วก็ standby รอขึ้นแค่นั้นไม่มีเวลาแบบลงอะไรเลย
อืม
เหมือนลงแค่ครีมบำรุงแล้วก็ไปเลย ไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ไม่ได้ลงตาไม่ได้ลงแก้มแต่ว่า แอบเติมลิป
อืม
เพราะว่าไม่เติมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่มีแรงเต้นอะไรอย่างนี้
อ่ะ
คำถามคือ หนูเคยไม่แต่งหน้าขึ้นแสดงจริงไหม
เฮ้ยแต่ว่านิกกี้จะเป็นคน แบบว่าสายแต่งหน้านะแบบว่า แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เพราะหน้าสดดีอ่ะ
ไม่ <laughs> ตอนนี้ไม่
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ว้า
อะไรอ่ะ
ตอนแรกมีไหมตรงนี้แล้ว เออก็ลบออก
อะไรเลย
กระตุ้นสมองหน่อยไหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่รู้ พี่ปานหนูรู้สึกหนูโดนบ่อยแล้วว่าพี่ปานมาแทน
ได้ เดี๋ยวจัดให้หนักๆ เดี๋ยวพอโดนปุ๊บปันตดเนื้อมาแล้ว
เอาแล้วนะ
มันจะสักแค่ไหนกันเชียว
เอาเลยตรงนี้เลย
ร้องเพลงก็ได้นะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้
BNK
เคเฟ
Festival
มันเข้าไปถึงกระดูกเลยอ่ะ เฮ้ยหนูไม่คิดว่ามันจะขนาดเนี้ย
ขนาดนั้นเลยมันไม่คิด
โอ้มือสั่นเลยอ่ะไม่รู้อยากรู้หนูจะทนได้นานแค่ไหนอ่ะเอาจริงดิ
เอาที่ไหมถ้าไม่ไหวบอกนะ
พอยังได้มา อุ้ยสนุกอ่ะ
ก็กลับไปเล่นบ้าน
ได้ปะ ขอพี่ประมาณ 1-2 เลเวลแรกๆอ่ะสนุกดี
สนุกใช่แต่พอหลังจากมันจะเริ่มหงิกอย่างนี้แล้ว
มิวริ
มิโอริมาเร็วค่ะ
มิโอริ
มีคนโดนแทนทั้งสองคนเลยนะ มิโอริเป็นคนอดทนเก่งค่ะมิโอริต้อง
เงียบ เชื่อว่าพี่มิวริทำได้ค่ะ
เบอร์ 8แต่งได้ไหม
เฮ้ยจะได้มีกำท้อง
ว่า ร้องเพลงด้วยนะร้องเพลง
บอกนะ ไม่
ดูไม่ตื่นเต้นเลยนะแต่มือจิกอย่างนี้แล้วอะ
อูบิกโซอูบิกโซอูบิกโซ
พูดว่าอะไรนะ ไม่ใช่คำหยาบใช่ไหมแมวเนี่ย
พูดว่าอะไรนะ ตกใจ
อ๋อ โอเค
มันเข้าไปจีเซนใช่ไหม
ไม่น่านะ
เออ วิโอลีร้องเพลงด้วยใช่ใช่ใช่วิโอลีร้องเพลงแล้ววิโอลีก็จะกรี๊ด
ได้อยู่ปะ
ได้อยู่ ไหน อะไรคะ
ของพี่ก็ไม่พีค
อืมไม่ค่อยผิด
เริ่มเดาง่ายของพี่อะตอนเด็กๆอันนี้แม่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่อะมีฉายาว่าลูกลิง
ลูกลิง
ใช่เพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆพี่ติด แม่มากคือแบบแม่อุ้มไปไหนก็จะเกี่ยวแบบเหมือนลิงอะที่แบบเกาะแม่อย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าสมมติว่าป้ามาขออุ้มอย่างเงี้ยจะลองอีอีใส่เขาอย่างเงี้ยแบบอีอี แบบไม่ให้เขาอุ้มอะก็คือจะเกาะไว้อย่างนี้เลยก็เลยชอบโดนเรียกว่าฉายาว่าเป็นลูกลิงติดแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ลูกลิงติดแม่
ใช่เหมือนกับว่าถ้าใครมาลองอี้แล้วก็แบบจะถีบเขาออกไปแบบว่าขาถีบถีบเขาออกไปแล้วก็ลองอี้อี้ใส่
อืม
จริงไหมที่พี่เล่ามาทั้งหมดอะ
นึกหน้าพี่เนยตอนเด็กกับตัวนึง <laughs> แล้วอีอี
อีอี
ไม่รู้อะอะไรเนี่ย
หนึ่งสองสาม นิกกี้
อ้า
มันมีส่วนที่จริงจริงก็คือแบบว่าเป็นลูกลิงจริงแล้วก็เราอี้อี้จริงแต่ว่าไม่เอาขาเตะแค่นั้นแหละ <laughs> แค่เราอี้อี้แต่ว่าไม่ได้เตะเขา
เอา
แค่นั้นเลย
อะไรอ่ะ
มา
จือยาคู นาเรรู ริวอ้า
เหมือนเล่นรถไฟเหาะเลย
ไม่ได้รถไฟ
อ่ะรอบเดียวรอบเดียวพอ ต้องทำสมาธิหายใจเข้า หายใจออก
พี่ตากล้องโดนไหมสองมือเลยแล้วกล้องก็สั่นอยู่นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เอาเลยเดี๋ยวให้พี่เนยกับนิกกี้เล่าถ้าพวกพี่ทายผิดพวกพี่โดน
เฮ้ยกล้องสั่น
ได้ด้วยเหรอได้
ได้
เนี่ย
ใช่ปะ
โดนก็
พี่ผมมาแขนแค่แขนนี้ก็ได้
มาตากล้องอยู่นี่
พูดผิดเลยก็ได้
ไม่เป็นไรหนูอยากเล่นอะไร
อยากเล่นอยากเล่น
มาลองดูปะล่ะ
หนูมีแผลเป็นที่ข้อเท้า มีแผลเป็นที่ข้อเท้าตรงนี้ ใช่ <laughs> ซูมอย่างนี้เลย ก็คือเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะหนูชอบปั่นจักรยานไปรอบๆหมู่บ้าน ตั้งแต่อยู่ที่อุดรเลย แล้วทีนี้มันจะมีบ้านหลังหนึ่งข้างๆบ้านหนูเลย แล้วหนูก็ชอบไปปั่นจักรยานตรงนั้น ซึ่งบ้านหลังนั้นอ่ะ มันมีหมาสองตัวเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
เป็นแฟนกัน
แล้วทีนี้มันชอบไล่กัดหนูเวลาแบบหนูขี่จักรยานผ่าน แล้วทีนี้ด้วยความที่เจอมันบ่อยๆอ่ะแล้วมันเริ่มรำคาญหนูอ่ะ วันหนึ่งหนูปั่นขี่มันวิ่งเร็วมากแล้วมันก็มางับขาหนูเก็บอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแผลเป็นตรงนี้
เออ
คำถามคือ เรื่องที่หนูเล่ามาทั้งหมดเรื่องจริงหรือเปล่า
หมากัดมันไม่ได้เป็นแผลเป็นลักษณะนั้นอ่ะอันนั้นน่าจะจักรยานล้ม
ใช่ไม่งั้นถ้าเป็นหมาแผลมันต้องสูงกว่านั้น
ใช่
อ่า เราตอบจริงฮะ
ตอนเด็กๆตัวอะไรนะ
อ่ะลองเขียนให้หน่อย
หนึ่งสองสาม
พี่ปันชอบละ
มาชอบอะไร เบอร์8มันติดสองคนไม่ได้หรอ
ติดสองคนได้นะ
แต่คือของหนูมันมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงนะแผลเป็นที่หนูได้คือบ้านหลังเก่าหนูมีประตูไม้แล้วทีนี้คือประตูไม้หนูมันมีตะปูใช่พอมันจะมีที่เชียงใหม่คือลมแรงมากๆแล้วประตูมันล้ม แล้วประตูมันล้มแล้วทีนี้มันตะปูมันก็ตามเท้าหนู แล้วแผลเป็นยาวๆมาเลย
ต้องเปลี่ยนมาไหมอยู่ข้างบนไหม
มันไฟฟ้าสถิตเลยตอนเนี้ยไม่
อยากจับกัน
อันนี้จะเป็นเรื่องของคนในเดอะสกาจะมีวันหนึ่งที่ไปออกกองของลูกค้าจะเป็นเกี่ยวกับเกมไปถ่ายที่โรงพยาบาลร้างจะมีตากล้องอยู่คนหนึ่งที่ เขาเดินแล้วเขาจะชอบโฟกัสแต่จอแล้วก็มันจะมีลิฟต์อยู่ปล่องหนึ่งที่มันจะไม่มีตู้ลิฟต์แล้วแต่ข้างในมันจะเป็นน้ำที่ขังแบบท่วมเลย ถ้ามีคนตกลงไปก็คือจม แล้วก็จมลงไปทั้งตัวเลย
ชั้นห้าใช่ไหม
มันคือเรื่องของพี่
ชั้นห้า
ตากล้องแถวนี้
ชั้นไหนชั้นหนึ่งแหละแต่พอตกไปอ่ะเป็นน้ำมันแล้วก็น้ำเต็มตัวแล้วก็พอขึ้นมาก็ต้องไปเอาชุดคนไข้ในโรงพยาบาลล้างมาใส่
อุ้ยก็คือชุดจริงๆ
ใช่
เฮ้ย
คำถามคือเชื่อหรือไม่ว่า
เชื่อหรือไม่ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
หนูว่าเรื่องจริง
นี่ว่าตกแค่นิดเดียวนี่ว่าตกแค่นี้
เออนี่ว่าเรื่องจริง
ชั้นห้ามัน
ไม่ใช่ชั้นห้า
ฉันเรื่องจริง
จริง
หนึ่งสองสาม พี่พลาดแล้ว
พี่พลาดเลย
ไป จับมือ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 
จับมือกันจับมือกันอุ้ยพี่เอาออกอ่ะ
จับมือกัน
<laughs> โอ้ย
กัน
อย่าเกินเบอร์อะไรนะ
แปด
สี่จ้ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยจะเอามือออกแล้วจับไว้ทำไมลูก
ยังไม่ถึงเบอร์สี่เลย
เอ้ยเอ้ย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยสาม
ยังไม่ถึงสี่
เอาทีเดียวสี่เลยพอแล้ว
ทีเดียวสี่เลยนะ
อ่ะดูนะ
เอ้ยเอ้ย อ้าว
บาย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 
เก่งมากเก่งมาก
พอเลย
ทุกวันเสาร์จะมีคลิปมาอัปเดต แล้วก็เวลานะคะก็แล้วแต่ว่า
พี่ทีมงานจะตัดเสร็จตอนไหนก็ลงตอนนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีงานเปิดตัวซิงเกิลที่ 9 นะคะก็ไปดูกันได้ เลยนะคะอุ้ยโอเคอยู่ก็ <laughs> อย่าลืมมากันมาดูกันนะคะก็ <laughs> ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 26 นะคะก็เป็นวันเปิดตัวของเพลงนี้ ก็ยังไงก็สามารถมารับชมกันได้ ไปแล้วโอเคนะคะก็ไอ้ว้าย เบอร์2มันอินไตมากๆเลย
อินไตเดส
I want you I need you I love you แล้วกันแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ